อ้าวเบบีพอดีวันนี้รองเท้าไนกี้มันออกรุ่นใหม่ล่าสุดอะรุ่น Limited Edition ราคา แปดพัน นิดๆเอง เดี๋ยวเขาออกไปซื้อก่อนนะ
นี่ไม่รู้จริงๆหรอว่าโกรธอยู่
หึ โกรธเขาเรื่องอะไรอะ แล้วทำยังไงเบบีถึงจะหายโกรธเขาอะ
อยากรู้วิธีใช่ไหม
เออ
มาตรงนี้มา
โอเคจ้ะ
คุกเข่า วางกระเป๋า ก้มหน้าหลับตา
ก้มหน้าหลับตาแล้วทำอะไรบ้าง
บอกให้ก้มหน้าหลับตา
อืมอืม
โอเค หายโกรธละ ไปได้ละ
ฮะแค่เนี้ยแค่นั่งก้มหน้าหลับตาแค่เนี้ย
อืม
หายโกรธแล้ว
ใช่ ไม่ดีเหรอ
โอ้ดีดีดีโอ้น่ารักจังเลยอืมกดง่ายหายเร็วนะเราเนี่ย
อืม
งั้นไปละเดี๋ยวเขาไปซื้อก่อนเดี๋ยวรองเท้าหมด
ช้อปปิ้งให้สนุกนะคะ
แม่รุ่น limited ซะด้วย
บ๊ายบาย
ดูและชอบดูและสนุกอย่าลืมกด subscribe และแชร์ให้คนที่คุณรักด้วยนะครับ